สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา ชวนทุกคนปลูกป่าพี่น้อง วันนี้จะมาแนะนำไม้สะเดาพี่น้องนี่ไม้ยอดนิยมในการขุดล้อม อ่าอีกอย่างหนึ่งเลย ตอนนี้พี่น้องทรงซาอุทรงบรูไน เขาต้องการต้นไม้ห้าหมื่นล้านต้นนะพี่น้องโอ้โหคนไทยมีแค่เจ็ดสิบแปดสิบล้านคน คนละกี่ต้นเหรอพี่น้องถ้าให้โควต้ามันเนาะ ผมขอสักสามร้อยต้นก็พอโควต้า ผมคนเดียวนะสามร้อยต้นนี่ ต้นแค่นี้ก็เออมีราคาแล้วแหละปลูกประมาณสามสี่ปีพี่น้องสามปีแค่นั้นเนี่ยพี่น้องไม่เกินสามปี เนี่ยต้นไทรเนี้ยนะเดี๋ยวให้ดู ไทรนี้ก็อยู่ที่นา ซ้ำได้นาซ่องนาซ้ำพี่น้อง นาซ้ำเนี่ยไทรเนี้ยนะ ใช้เวลาประมาณไม่เกินสามปีพี่น้อง เพราะว่ามันจะโตเร็วกว่าประดูอันนู้นประดูสี่ปี สะเดาสามปี ก็จะ เท่าๆกันพี่น้อง ก็ใช้เวลารวดเร็วมากเลยสะเดาแล้วก็เป็นไม้ที่ อ่าใช้เครื่องเรือนได้ด้วยพี่น้อง ทำ แปลานทำจันทัน ก็สร้างได้พี่น้อง แต่ก็ไม่ใช่ไม้เอกนะพี่น้องทำพวกอ่า เล้าหมูเล้าไก่เล้าวัวอะไรงี้ได้ โรงเก็บของ ได้แต่ถ้าทำบ้านนี่ก็ ส่วนใหญ่ก็ทำเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ไม้สะเดาทำกันเยอะพี่น้อง บ้านผมก็ มีไม้สะเดาอีหลังนู้นไม้สะเดา ลังเทียงนาด้านใน นี่พี่น้อง เข้าปีที่เก้าเลย ดูดิ ก็นี่ก็อยู่ที่นาถ้าเป็นไม้ขุดหลอมพี่น้อง แต่ไม้ขุดหลอมส่งบรูไนส่งซาอุนี่เขาจะวัดที่ เมตรหนึ่งหรือเมตร สามสิบ ไม่แน่ใจนะ แต่ก็โอ้โห ระยะ เมตร ห้าสิบเดี๋ยวก็โอ้โห ใหญ่เลยพี่น้อง ใช้เวลาเร็ว แล้วก็ มันตายยากพี่น้อง ถ้าเกิดปลูกที่ที่ อ่าไร่นึงมีสี่ร้อยตารางวาใช่ป่ะ ต้นละหนึ่งตารางวา ต้นละสองเมตรคูณสองเมตรต้นหนึ่งใช้พื้นที่ สองเมตรคูณสองเมตร เอ้ยสอง อ่า ว่าคุณว่าสี่ร้อยจะลองว่าไล่ก็ได้สี่ร้อยต้นพี่น้อง สะเดา แต่สี่ร้อยต้นนี้จะอยู่ได้ประมาณก็ต้องดู ว่ากี่ปีนะพี่น้องประมาณ มันจะก็จะใหญ่ไงเดี๋ยวพุ่มมันจะเบียดบังเลย ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกไว้แซมในสวนมากๆเลยผมก็ปลูกแซมไว้พี่น้อง ปลูกต้นไม้ก็ปลูกไล่ๆชนิดพี่น้องเพื่อความอายุยืนยาวของป่า ต้นไม้ในป่าที่มันมีต้นไม้หลากหลายมากนะ ต้นไม้จะอายุยืนกว่า กว่าในป่าที่มีต้นไม้น้อยๆและไม่ไล่ยัง ต้นนี้ก็ขึ้นเองสะเดาพี่น้องนี่ ตรงสวยเลย ฮะ ยาวตรงพุ่งตรงแข่งกับต้นพวกประดู่พวกข้าวโมง พี่น้องเสียงจักรจั่นก็ร้องระงมเลยใช่ไหม มันจะร้องตอนเที่ยงนี่แหละ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วก็ตอนเย็น เรามาบางทีมันก็จะเงียบ อุ้ย บิน มันก็ระวังเราอยู่นะพี่น้อง เฮ้ย ร้องกันเจียวเลย มีป้าก็จะมี อ่า ห้อง มีราคามาให้เรา เยอะแยะมากมายพี่น้อง ฮะ อ๋อไหนวะ บัง ก็มีได้ตัวแต่เรามองไม่ค่อยเห็นพี่น้องมันบังกิ่งไม้ นี่พี่น้องสะเดานี่ สายนี้ก็ประมาณ สามปีสี่ปีนะพี่น้องนี่ สามปีสี่ปี แต่ไม่ถึงห้าปีแน่นอนนี่สายนี้พี่น้อง ก็อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ วัดขึ้นมาสามสิบเซนนี้ก็อยู่ประมาณหน้า แปด หน้าเจ็ดหน้าแปดพี่น้องนี่ แต่ถ้า อ่า สิบปีเนี่ยพี่น้องเอ้ย ห้าปีเนี่ยก็อยู่ที่ อ่า หน้าสิบยังมีเลยห้าปีครึ่ง นี่จักจันอยู่ที่ต้นน้อยหน้าพี่น้อง น้อยหน้านี่ก็ต้องปีมีลูก ปลูกจากเมล็ดเลย สะเดานี้ ถ้าเกิดเราซื้อต้นพันธุ์มาสักซอกนึงนะ มันจะโตยังเร็วมากเลยพี่น้องแต่ถ้าเอาต้นจิ้วๆมาปลูกอ่ะ มันก็จะใช้เวลาออกตัวยากหน่อย ถ้าต้น ใส่เพาะก้าไว้นะ สักสามสิบเซนสี่สิบเซนเนี่ยโอ้โหมันจะโตเร็วไปพี่น้องสะเดา พวกมาแซมระวังระวังแถวเนี่ยซักพี่น้อง ระวังแถว สะเดา ก็ ปลูกไม่ไม่ยาวไปถึงนู้นหรอกปลูกได้แค่ อ่าครึ่งหนึ่งพี่น้อง นี่ ระยะสองเมตรแต่ก็รอดไม่หมด ตรงนี้ก็ตาย ความจริงต้องมีตรงนี้ต้นนึง รอดก็รอดตายก็ตายพี่น้องเพราะว่าผมมาปลูกทีหลัง ต้นนี้ก็รอด เพาะเองเลยพี่น้องเพาะแต่มาปลูกตั้งแต่ต้นมันเล็กจิ้วเกินไปไง มันจิ้วเกินไปตอนที่ผมปลูกอะนิดเดียวนี่ต้นแค่นิ้วเดียว ช่วงแค่ นิดเดียว มันก็เลย ออกตัวยากพี่น้อง ถ้าไปถือต้นพันธุ์มานะ หรือเราเพาะใส่ทุ่งชำไว้ก่อนนะสักให้ได้สัก ห้าสิบเซนสามสิบเซนสี่สิบเซน ดี นี่ปีนี้นะเราเห็นต้นแค่นี้นะ แค่ หน้าอกนะ พี่น้อง ปีหน้าจะต้องชูมือไม่ถึงเนี่ย ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะจะชูมือไม่ถึงเลยแต่เรามันโตเร็วถ้ามันได้ส่งอย่างเงี้ยได้นะ นะพี่น้อง แต่เราต้องมาจัดการกระเท้ามันด้วยนะ ไม่ให้กระเท้าพัน นี่ ท่านมาได้อย่างเงี้ยนะ อีกปีนึงจะโตเร็วเลย สะเดา มันมันโตเร็วอยู่แล้วพี่น้อง แล้วถ้าเกิดมีคู่แข่งนะมันจะตรงด้วย มันจะตรงดีด้วยถ้ามันมีคู่แข่งนะพี่น้อง อืม ไอ้พวกกระเท้าพวกอะไรมันค่อยจะ พันมันไงให้ต้นมันเอ็นไงพี่น้อง เวลาต้นมันเอ็นมันก็ต้องที่เวลาแตกกิ่งไม้มันก็ไม่โต มันต้องที่เวลาแตกกิ่งไม้ อันนี้ก็รอยกิ่ง กิ่งมันเกิดขึ้นมาใหม่มันตายหรือว่าหักอะไรสักอย่างเนี่ย ก็มาปลูกแซมไว้ใช่ผมไม่ได้ว่างจะขุดหลอมไงตอนนั้นนะ เพราะว่ายังไม่มีข้าว เรื่องสะเดาไม้ล้อมอะไรส่งบูในอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ นี่ตัวนี้ก็สะเดาห้าปีครึ่งพี่น้อง เพาะเม็ดเองนะต้นต้นเล็กแต่ เนี่ยต้นนิดเดียว แต่ช่วงแรกได้หนามไงให้หนามไง ปลูกข้าวโพดด้วย แล้วก็ปลูกสะเดาริมนี่ พี่น้อง ห้าปีครึ่งเนี่ยถึงวันเนี่ย ก็ระยะก็สองเมตรประมาณประมาณนะ บางอันก็กว้างกว่าบางอันก็สั้นกว่าแต่ก็ ส่วนใหญ่ก็สองเมตรพี่น้อง ผ่านไปห้าปี เข้าห้าห้าปีครึ่งเลยเนี่ยพี่น้อง พุ่มก็เริ่มจะชนกันแล้วนะ นี่คือได้น้ำปีแรกปีเดียวนะพี่น้อง เอ้ยปีแรกปีสอง ปีสามเนี่ยไม่ได้แหละ ก็โตเร็ว ยังทื่อโตเร็ว ก็สะเดาสี่ปีกว่าก็มีลูกเลยพี่น้องนี่ นี่ห้าปีกว่าลูกขังที่ท้องมัน ก็เพาะไม่ยากพี่น้องยังไงมันก็ขึ้นเองได้ แต่มันจะมีนกบางชนิดที่มาชอบกินลูกสะเดา นกแซงแซวเนี่ยกินนกลูกสะเดาพี่น้องผมเห็น วันนั้นมาเกาะต้นสะเดาซ้ำต้นเลยมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กินต้นกินลูกสะเดา มีประโยชน์พี่น้องแล้วมันเป็นยาด้วย นี่ขึ้นเองพี่น้องนี่ ห้าปีมีลูก มันก็ปลูกเองอัตโนมัติได้เลยเนี่ย เดี๋ยวก็งอกหมดแหละ เนี่ยตามเนี้ยต้องมีต้นเหล็กขึ้นมา อ่าสำรองขึ้นมา ก็ที่ขึ้นเองเนี่ยจะเป็นไม้ที่สวยมากพี่น้องจะเป็นจะเป็นต้นไม้ที่โตได้ อ่าลูกมานะ เพราะว่ามันจะพุ่งตรงขึ้นไปก้อนไง มันไม่คดไม่โดนลมมีมีแม่มันบังให้มีเมล็ดงอกเกิดขึ้นเยอะ นี่พี่น้อง ก็ ใครอยากได้เมล็ดไปเพาะก็ สั่งผมได้นะพี่น้อง นี่ ก็ราคามิตรภาพ ราคามิตรมิตรจอจาน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวนี้มีทุกวงการราคามิตรเอ้ยพวกมิตรนะนะ มีทุกวงการพี่น้อง ไม่มีวงการไหนที่ วงการไหนที่เป็นเงินเป็นทองวงการนั้นมิตรเยอะ <laughs> เงินวงไหน เยอะวงนั้นมิตรเยอะพี่น้องไม่ต้องซีเรียส <laughs> ผมนี่รู้เลย ผมเข้าใจพี่น้องผมก็เคยโดน ผมขี้เกียจตามบางทีแต่ผมโดนน้อยไง หลักร้อยพี่น้องหกร้อยกว่า ก็ตัดใจได้ โหหกร้อยกว่าไอ้หนุ่มบ้านนาอย่างเราก็ยังห้าได้ แม่ง เล่นเราซะ ผมจะซื้อเครื่องมือมาทำมาหากินให้แก้ข้องทุกข์ไงพี่น้อง แต่ก็เคยซื้อมันมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยไอ้เนี้ย ครั้งซ่องมันเสือกหักหลังผมเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวมันก็ทำกับคนอื่นอีก เดี๋ยวมันก็เกมมันไม่ ได้ดีหรอกพี่น้อง เราบริสุทธิ์ใจ เราจะเรามีคุณธรรม อย่างแรกเลยต้องคุณธรรมมาเป็นหลักเลยพี่น้อง เงินทอง สิ่งต่างๆให้มันตามคุณธรรมมาเถอะมันจะดี ให้คุณธรรมเป็นตัวนำพาสิ่งดีๆเข้ามา ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไปพี่น้อง นี่ ลุงยอมจะ ไถปลูกมันปลูกข้าวโพดอะไรไม่รู้ ทางเตียนเลยพี่น้อง อันนี้เป็น อ่าที่เขา คือเชิงเดียวพี่น้องก็ต้องทำให้มีวันจบสิ้นนะ ทำหนักปลูกใหม่ตลอด แต่ป้านี่ก็ทำให้มีวันจบสิ้นเหมือนกันเผาถ่านถ้าอะไรเงี้ยคือก็มีงานทำตลอดแต่ว่า อ่าราคา ก็จะดีกว่า ก็สะเดา อ่า ห้าปีครึ่งพี่น้องดูดิ เกินคืบ เกินคืบเลย ก็คือผมก็ สิบนิ้วเกือบสิบนิ้วพี่น้องเก้านิ้วสิบนิ้ว อันนี้ก็ต้องมีถึง หน้าเก้าหน้าสิบนะต้นนี้ หน้าเก้า ก็มี อ่า หน้าเก้า หน้าเก้าหน้าสิบเนี่ย มีอยู่ประมาณทัก เจ็ดแปดต้นพี่น้อง หน้าเก้าหน้าสิบนะ ประมาณเจ็ดแปดต้น แล้วก็ลดลั่นลงมา ตรงนี้มันมียี่สิบกว่าต้นนะพี่น้อง ก็ อ่าพื้นที่นี้ยาวไปประมาณ สี่สิบเมตร ไม่ถึงห้าสิบเมตรพี่น้อง ประมาณสี่สิบเมตร ก็ยี่สิบกว่าต้น สี่สิบกว่าเมตรเนี่ย ช่อง ระยะสอง เมตรห่างกัน ก็ต้นที่ไม่ค่อยใหญ่ก็จะ นี่ต้นนี้ ถ้าระยะสองเมตรต้นนี้ไม่ค่อย ก็ ไม่ค่อยใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ หน้า เจ็ดได้พี่น้อง ก็มีหน้าหกหน้าเจ็ดเนี่ย หน้าหกหน้าเจ็ด หน้าแปด หน้าเก้าหน้าสิบ แต่ความสูงนี่ก็จะไล่เลี่ยกันเลย มันโดนฟ้าผ่ายอดไปต้นพี่น้อง มีอยู่ต้นโดนฟ้าผ่ายอด ก็ ผมก็ เตรียมจะขุดเลยพี่น้อง ขุดไว้ อ่าส่ง อ่าประกาศค่าย ขุดไปชำให้ติด แล้วก็ประกาศค่าย ตอนนี้ไม่ใช่แต่อ่าประเทศนอกนะพี่น้อง คนไทยก็ ห้าถือพี่น้องมื้อนี้นี่ เขาห้าถือซ่องต้นแต่ต้นเล็กสายเล็กนาซ่องนา สามประมาณนะเอ้ยนาซ่องนาสาม ช่องต้นพี่น้อง ชาวบ้าน อยู่อำเภอศรีประจัน อยู่จังหวัดสุพรรณใกล้ๆเอ้ยเดียวกันกับผมเลย ก็ถือว่าสุพรรณในตอนนี้มีบ้านมาเกิดขึ้นมาเยอะเลยพี่น้องเขาจัดที่ล็อกที่ค่ายอ่ะ แล้วคนก็มาสร้างบ้าน จัดล็อกทำรั้วแล้วก็ ให้คนมาซื้อสร้างบ้านพี่น้องมีไฟมีประปา คนก็มาซื้อกันเยอะเลย ทีนี้เขาก็อ่ะซื้อต้นไม้นี่ พวกก็มีสะเดา อ่า เราก็จะพอได้อ่ะ มีโอกาส ได้เข้า วงการ ค่ายไม้ล้อมเขามั้งพี่น้องโอ้โห จะได้มีเงินไปต่อทุนต่อให้พี่น้องไง แต่ผมไม่ค่อย อ่า เห็นเงินเป็นหลักสำคัญจนต้อง พลานนะพี่น้องเพราะว่า ผมคิดว่า ถ้าเรามีของดี มันเราไม่ต้องเหนื่อยหรอกเดี๋ยวมันต้องมี มันต้องมีคนมาคนดีๆมาเจอกับเรา นี่พี่น้อง นี่เกินน้าสิบ โอ้ยน่าจะประมาณน้าสิบ สะเดา ก็ผมสามารถที่จะขุดนะพี่น้อง แมคโครก็มีหมาใหญ่ก็ขุดได้นะ แต่มันก็จะแพง ก็หลักไล่หมื่นพี่น้องมันไล่หมื่น ถ้าเกิดว่าหมาใหญ่ออกมา ค่าดำเนินการก็ เยอะ แมคโคร คนขุดรถเคนพี่น้อง แต่ถ้า อ่ามันราคามันคุ้มค่าก็ได้พี่น้อง ไม่ใช่เรื่องยาก สะเดา ก็ ความสูงก็ แปดเมตรเก้าเมตรแล้วมั้ง ความสูงที่ยอดเลยนะ เป็นล้มได้เลยพี่น้องเป็นง่ายสะเดามันเป็นง่ายไงเขาถึงนิยมไป สร้างบรรยากาศก่อนมัน ทีนี้เวลาอากาศมันมี ต้นไม้แล้วมันก็มีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นมันก็ปลูกอย่างอื่นเลยเพิ่มเติมได้ง่ายไงพี่น้องไง ใบร่วงมั่งลูกร่วงมั่งเป็นปุ้ยเป็นอะไร สร้างความชุ่มชื้นให้กับดินมีลาอะไรเกิดก็ดินก็มีความชื้นได้เยอะ ก็พวกที่เข้าที่ส่งนอกส่งประเทศทาง ทะเลทรายพี่น้อง เขาต้องการต้นไม้ที่ เป็นง่ายก่อนเลยทีนี้ถ้าเขามีป่าต้นไม้ที่เป็นง่ายแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็ปลูกอย่างอื่นได้ง่ายพี่น้อง ทีนี้เขา เขาก็สบายแล้ว <laughs> ประเทศที่คงอนุรักษ์ป่าไว้ก็ มีเงินมีทอง มีความมั่นคงที่ดี นี่ลุงขนมครกผมเริ่มแห้งแห้งเลยพี่น้องฝนไม่ตกมาหลายวันแหละ แต่แห้งก็ยังมีความชื้นอยู่ ยังเปียกอยู่ แต่ว่าน้ำไม่มีข้าง ก็ ตรงอื่นแห้งหมดแล้วนะพี่น้องเขาต้องให้น้ำกันไหมอ่ะเนี่ย คือว่าแห้งเลยเนี่ย ที่อ้อยนะ ฝนตกมาพร้อมกันเนี่ย ของเขาเนี่ยแห้งแต่วันแรกๆเลย แต่ว่าในส่วนป่าที่มีลุ่มขนมครกเนี่ย ยังมีน้ำค้างอยู่เลยพี่น้อง เพิ่งจะแห้งไปเนี่ยเพิ่งจะแห้งเมื่อวานนี่วันนี้เมื่อวาน เมื่อวานร้อนจัดสี่วันมาเนี่ยร้อนมากเลยพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาแนะนำต้น สะเดา สร้างบรรยากาศได้รวดเร็วก่อน ใบมันนี้เขาก็ไปทำยาไล่แมลงได้นะ ลูกมันนี้เขาซื้อพี่น้อง มีโรงงานรับซื้อนะ ลูกนี้ โลละ สามสิบบาทแต่ต้องล้างล้างแล้วนะ ต้องล้างแล้วนะ โลละสามสิบบาท ถ้าพี่น้องต้องการเมล็ดสะเดาแบบล้างแล้วแบบพร้อมปลูก หรือว่าต้องการแบบเปลือกนี่ก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบเปลือกนี่ก็จะ ผมก็จะคิดราคา โลละ ห้าสิบพี่น้อง ค่าส่งห้าสิบ โลละร้อย ฮะ แต่ไปซื้อต้นพันธุ์มันจะเร็วกว่าพี่น้อง ถ้าเกิดใครเร่งด่วน หรือมาก็ซื้อไม้ล้อมไปเลยเร็วกว่า <laughs> แต่แต่ปลูกจากเมล็ดมันย่อมดีกว่าพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สารพัดประโยชน์ด้วยกินได้ด้วยยอด เมล็ดทำยาใบทำยา ไม้เผาถ่านได้เหมือนกัน ดีเหมือนกันสร้างเครื่องเรือนก็ได้พี่น้อง นี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นไม้สะเดาพี่น้อง ฮะ ก็ทำเป็นอ่านี่ได้ที่อยู่อาศัยพี่น้อง ก็พวกอะไรมันไม่มากินมันค่มหรือเปล่าพี่น้องแต่มันต้องใช้งานในร่มนะ อยู่ในร่ม ตากแดดตากฝนไม่เหมาะ ฮะ ถ้าอยู่ในร่มทน ทนเลยแหละ โครงสร้างไม้ก็ดีกว่าโครงสร้างเหล็กเนี่ยพี่น้อง เหล็กนี้ถ้า อากาศชื้นอากาศเย็น ถ้าอากาศเย็นไม่ชื้นนะถ้าอากาศเย็น อ่าเหล็กนี้จะ น้ำจะมาเกาะเหล็กเลยนะน้ำในอากาศน่ะ จะมาเกาะรวมกันที่เหล็กเลย เมื่อเหล็กมันเย็นนะพี่น้องและน้ำในอากาศก็มาเกาะเหล็ก แบบที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ส่งสอนเด็กๆเรื่องน้ำในอากาศพี่น้อง เขาก็รินน้ำใส่แก้ว ใส่แก้วรินน้ำเย็นใส่แก้ว คราวนี้ อ่าแก้วก็มีน้ำอยู่ด้านนอกได้ไงใช่ปะแก้วไม่ได้รั่วแต่แก้วแก้วนั้นนะที่โดนน้ำเย็นรินใส่จะมีน้ำด้านนอกมา ออกอยู่ด้านนอกเปียกมือเราได้เลย ท่านก็ได้ อธิบายว่า อ่ามีน้ำในอากาศ น้ำน้ำ น้ำจากอากาศพี่น้อง ตอนเด็กๆก็ไม่ดูหรอกพี่น้องรอดูการ์ตูน โตมาก็โอ้โหพี่น้องเอ้ยคนห้าดู พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านแบบโอ้โห เทวดาพี่น้อง คนสมัยก่อนเขาบอก ในหลวงคือเทวดามาเกิด คือว่า อ่า จะต้องไปกราบ ที่ตีที่เท้าเลยพี่น้อง คือว่าเขาว่าเป็นเทวดามาเกิด นับถือพี่น้อง ก็โอ้โหสุดยอด และ ทุกอย่างพี่น้อง ความรู้ทุกอย่างเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อ โลกนี้พี่น้องต่อมนุษย์ต่อสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งเลย นี่พี่น้อง ต้นนี้ก็ อ่าเข้าไปที่เก้า อันนี้ก็จะสูงไปแต่ตัดแต่งกิ่งตรงประมาณสัก เจ็ดเมตรหกเมตร หกเจ็ดเมตร ไปตัดยอดตอนหกเจ็ดเมตรพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมก็โอ้โห นา สิบสี่สิบห้าละมั้ง สะเดาต้นนี้ พอมันเขาทั้งซี่พี่น้องทั้งน้ำมัน และนี้ก็เป็นต้นแรกคู่ คู่บ้านดินล่างนี้เลยพี่น้อง สะเดาต้นนี้ เขาปีที่สิบเอ็ดพี่น้อง อ่าแต่มันอาจ ผมก็เห็นตอน ที่ผมมาอยู่เนี่ยต้นมันท่วมหัวผมแหละ ต้นเล็กๆต้นเท่านี้โป้งทุ ประมาณใหญ่กว่านี้โป้งนิดนึง แล้วก็นับมาอีก เจ็ดสิบเอ็ดปีนี่แหละ พี่น้อง แต่ไม่สูงไงนี่ มาลานกิ่งสะดุดเลยอย่างเงี้ยไม้ก็จะเป็นไส้กวงละ อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราตัดตั้งแต่กิ่งใหญ่อย่างเงี้ยนะ ไม้ก็จะไม่เป็นไม้ที่ดี กวงพี่น้อง อาจจะกวงได้ โตเร็วมากพี่น้องสะเดา ก็หลายๆอย่างที่เป็นไม้โตเร็ว วันนี้ผมก็มาแนะนำ สะเดาก่อนพี่น้องเพราะว่า เพื่อจะได้ ได้ค่ายไม้ขุดล้อมส่งซาอุเข้าได้ ก็จะได้เงินเยอะ <laughs> เอาไป ทำอะไรตัวอะไรได้ที่มีประโยชน์เนาะ เอาแปรรูปเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เงิน โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีจิตใจที่เข้มแข็งพี่น้อง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงามครับ